สวัสดีครับมาพบกับ KruHman บันเทิงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับนะผมจะพาทุกคนนั้นมา สุ่มตัว Ranger กันนะครับนะตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี สองกันนะครับนะ ไอ ดี สองคือ ไอ ดี แห่งสายการบินนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาหาคู่ของ อ่าบินดุนะครับตัวเก่านะ เจ้าโคนี่วันนี้ก็คือเป็นหมึกนะมารอบแรกนะครับนะหมึกบินนะจะมาไหมจะมาหาคู่หรือเปล่านะครับของปีสองปีที่ผ่านมานะครับมาโอ้โห อุ้ยเรทดีนะตอนนี้นะ มาแปดดาวตัวนี้ถือว่าไม่ค่อยออกนะครับนะเจสสิก้าแม่ชี ไปรอบที่สองนะครับทุกคน ออกมาโอ้ เจสสิก้าหมดเลยจะมาเป็นครอบครัวเลยเหรอเจ้าเจสสิก้านะครับนะ ไป นะครับรอบที่สามมาดูกันครับไปโอ้ เอ้ย ไปกันต่อครับได้ก็เล่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าเรามีตัวนี้นะครับก็คือโคนี่ นะพูดคริสต์มาสบินเนี่ยดีอยู่แล้วออกมา โอ้ นะ เอ้ย นะครับไปกันต่อดิดูดิว่า จะออกมาหรือเปล่านะครับนะ ไปครับ ไป โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะ พอครับนะถ้าอย่างนี้พอนะออกไปตั้งหลักก่อนดีกว่านะครับ รู้สึกว่าอาการเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับโอเคครับเพื่อนๆทุกคนนะครับนะผมขอรีเกมหนึ่งรอบนะครับ ครับก็มาต่อกันอีกรอบนะครับนะหลังจากที่เมื่อตะกี้นะครับนะผม รีเกมไปหนึ่งรอบนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า สุ่มได้ไม่ค่อยดีนะครับนะ ก็มานะครับไม่รอช้านะนะครับนี่ตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี สองนะครับนะทุกคนนะ ไอ ดี สองเนี่ยก็เป็น ไอ ดี แห่งสายการบินนะครับนะก็เนี่ย นะครับพูดคริสต์มาสบินก็คือ นะบินดุตัวเก่าเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ บินนะครับเนี่ยที่เป็นตัวล่าสุดก็คือปีปีที่แล้วนะครับ นะก็มีนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะอ่า แบบหนึ่งนี่ครับนี่ก็แม็กไปแล้วนะนะครับเพราะว่า สุ่มได้ในงบน้อยๆครับนะสองใบสามใบก็คือสองรอบสามรอบสี่รอบไม่แป๊บเดียวนะ ไอ ดี นี้นะครับ เมื่อกี้ผมเข้าเกมมานะครับเป็น โยร่างเก้าดาวนะ มาดูกันนะครับมาลุ้นกันนะ ว่าจะได้ไหมในรอบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะสุ่ม ไอ ดี สองนะครับนะแล้วก็ ไป ไอ ดี สามนะ แล้วก็ย้อนกลับมาที่ ไอ ดี หลักออกมาโอ้โห นะครับ ไป นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาหา Ranger นะครับนะทั้งตัวบินนะครับแล้วก็ ตัวภาคพื้นโอเคไปกันต่อ นะครับก็คือตัว collabo นะ เพราะว่า ไอ ดี สามเนี่ยยังไม่ได้รับ collabo เลยนะครับได้แต่ลอยพ่อลอยนะได้พ่อลอยแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ก็ได้เกียร์เพิ่มมานะ ไอ ดี สามนะโอ้โห ตั้งงบไว้สัก อืมเอาไปตู้นี้บ้างดีกว่านะเผื่อว่าได้ อ่าได้พรสวรรค์นะครับนะ มานะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆนะมาดูกันนะครับ ออกมาโอ้โหรอบนี้นะครับนะนะ อ่าคริสต์มาสปีนี้เนี่ย คือถ้ามันจะออกเนี่ยนะมันก็มันก็ออกเยอะนะนะครับแต่บางคนมันก็ไม่ออกเลยก็เป็นเรื่องปกตินะ มันอยู่ที่ดวงนะครับแล้วก็อยู่ที่จังหวะอยู่ที่อืม ลึกๆผมไม่ทราบนะนะครับแต่ว่า ดวงอะสำคัญนะครับโอ้ยโอ้ กลิ้งทาสี มารอบนี้แหละ เจ้าบินดุตัวใหม่ครับบินดุตัวใหม่ถ้าหากว่าไม่ได้บินดุตัวใหม่ถามว่าเสียใจไหมดีนี้ ก็ไม่เสียใจนะครับเพราะว่าออกมานะของที่มีอยู่ก็ใช้คำว่าเล่นดีนะครับนี่เห็นไหมครับบินดุตัวใหม่ อืมเห็นไหมครับนะความสามารถเก้าดาวก็มีเฮือกสุดท้ายนะแล้วก็อันนี้ก็ร่างโคลนพร้อมเลยครับ นะแล้วหลังจากนั้นก็ เนี่ยครับนะ อ่า คือ skill เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับแต่เนี่ยนะ skill buff เนี่ย เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่แปดสิบโอ้สุดยอดนะครับนะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ สองอย่างเนี่ยครับนะหลบทักษะก็มีผลใช้ได้นะครับนะ ต้องขอไปนะครับทุกคนนะ ไปไปกันต่อครับนะอืมผมไม่ถลำไปทั้งหมดนะ นะครับผมค่อยสุ่มนอกรอบบ้างนะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยนะครับนะ ไอ ดี ต่างๆของผมนะครับเมื่อ สุ่มในคลิปเนี่ยอืมบางทีก็ไม่ออกนะแต่ว่าพอไปสุ่มนอกรอบเนี่ยออกได้ออกดีนะครับ ดังนั้นก็จะไม่ทุ่มเทไปทั้งหมดนะครับนะ ออกมาอุ้ย ตัวเก่า ตกใจหมด ได้ตัวเก่าตั้งนานแสนนานแล้วตัวนี้อ่ะถ้ามันเริ่มออกแบบนี้แสดงว่ามันซ่อนอยู่ในตู้ เดี๋ยวมันออกมาแน่ๆครับนะเฮ้ย ไอดีแห่งสายการบินเดี๋ยวมันออกมาแน่ๆอืม อุ้ยตกใจหมด กดพลาดนะลูกครับเพื่อนๆนะรอบนี้กดพลาดนะครับนะคอยดูนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมกะว่าจะยกเลิกเพิ่มมาตะกี้ <laughs> ได้โปรกบ นะครับอ่ะโอเค ขออีกรอบเดียวนะ ไป นะครับหมึกบิน มาเลยนะถ้าอยากมาอยู่ร่วมกับ โคนี่บินดุมาเลยครับเจ้าหมึกบินออกมาอี ก็ถูกแล้วนะเขาให้บินเหมือนกันนะครับแต่เป็นฮันนี่นะครับนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ในส่วนของ ไอ ดี สอง นะ ขอสรุปนะครับ เดือนนี้ก็นะรับของฟรีกันแป๊บหนึ่งนะ เดือนนี้ก็ได้เกียร์เจาะมืดไปแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้สุ่มเกียร์คริสต์มาสไปนะ ไอหกดาวห้าดาวไม่คิดนะ คือคิดเจ็ดดาวแปดดาวไม่ได้อะไรเลยนะครับ <coughs> ขอไปครับ นะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ดังนั้นนะ ดูของฟรีก่อนเอาหมดแล้วนะครับ ก็เท่านี้ครับในส่วนของ ไอ ดี สอง นะก็ไปต่อกันที่ ไอ ดี สาม ครับ มานะครับนะมาต่อกันที่ ไอ ดี สาม นะครับนะผมเข้าเกมเป็นโยร่างธรรมดานะครับนะ มา ไอ ดี สาม ตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวรับของฟรีกันแป๊บหนึ่งนะเข้ามาแล้วนะครับนะ ก็ยังไม่ได้รับ Ranger นะ คู่เทพเลยนะครับก็คือ โยกับอาเนียนะครับยังไม่ได้รับเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีตั๋วกาชาอยู่กี่ใบนะครับ โอ้ห้าสิบหกเองนะครับ ดูดิว่าหมดแล้วยังหมดแล้วนะครับนะนี่ขอโม้หน่อยครับนี่ครับเกียร์ใหม่ อือหือ สุดนะครับนะหนึ่งแล้วนะนี่ครับสอง ได้โดนแน่นอนทั้งนั้นนะครับ โอเคชิ้นอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะโอ้ได้อยู่ครับนะ ประมาณนี้ครับเกียร์นะในส่วนของ ไอ ดี สาม นะครับไม่รอช้านะ ไปลุ้นกันครับเพื่อนๆไปลุ้นในส่วนของโคลาโบนก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า ยังไม่ได้ไงนะครับพอยังไม่ได้ก็ อืมอยากจะให้มาสถิตอยู่ใน ไอ ดี สาม สักตัวนะครับ เจ้าโยโอ้ยนึกว่าเจ้าโยจะมาซะแล้วนะครับ ธาตุน้ำใช่ไหมนะคนนี้บิดลูกโป่งออกมาก็อาเนียมาเลยครับเพราะว่าอาเนียเนี่ยใช้เร่น้อย นะครับเมื่อใช้เร่น้อยเนี่ยมันก็ เหมาะสำหรับ ไอ ดี แบบนี้ โอ้โหเจสสิก้าอาเทนานะครับ แปดดาวมาแล้วใช่ไหม ธาตุไม้อีกแล้วเมื่อกี้ธาตุน้ำมาธาตุไม้ ไป บินไม่เอาก็ได้อ๋อโอเคไม่เป็นไรเผื่อว่า โชคชะตากำหนดมาให้ เราคู่กันไปดูกันครับ นะเผื่อว่าสุ่มในงบน้อยๆนะครับ ก็ออกมาถือว่าเป็นสิ่งที่ดีโอ้โหแย่เลยหังกระสีเรือนะครับไป ไป ไปลองดูนะ อืม บินดุนะที่ผมได้มาเนี่ย ไอ ดี สองเนี่ยก็คือทั้งสองรอบเลยนะตั้งปีสองปีที่แล้วและปีที่แล้วออกมา สุ่มนอกรอบทั้งนั้นนะครับนะ ขออีกสามรอบพอนะ อีกสามรอบก็พอนะครับ รู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปจัดนอกรอบก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อือหือ เอา ไปโอเค นะครับ บางทีก็อืมยกเลิกมากเกินไปนะพวกเรานะครับนะติดนิสัยนะครับในส่วนของการยกเลิก จริงๆเนี่ยมัน ทำไปเพื่อความสบายใจนะนะครับมันไม่ได้มีผลอะไรนะครับนะ ยกเลิกเจ็ดครั้งบ้างสามครั้งบ้างห้าครั้งบ้างก็แล้วแต่นะครับนะ เข้าเกมเป็นตัวโน่นตัวนี้ตัวนั่น มาเลยนะดาวินชีมาแล้วไปก๊อปปี้อาเนียมาเลยนะครับ ดาวินชีมาแล้วนะก๊อปปี้อาเนียมาเลย ดูนะครับว่าจะมาหรือเปล่ารอบสุดท้ายโอ้ย มันมันออกดีนะตอนนี้นะไปอืม <laughs> นะครับนี่ครับนะ เกมแจกมาใช่ไหมในส่วนของตัวกาชา แจกมาก็ผู้เล่นก็จัดการหมดนะครับเพราะว่าต้องการนะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับ อืม นะ ก็โอเค นะครับ ในส่วนของ ไอ ดี สาม นะ ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ไปดูกันต่อที่ ไอ ดี หลักนะครับ ก็มาต่อกันนะครับนะที่ ไอ ดี หลักนะเนี่ยผมเข้าเกมนะครับเป็น เจ้าอาเนียนะครับร่างพีร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัด บินกันนะครับนะตัวบินนะหมึกบิน นะครับอ๋อโอเค รับของฟรีกันก่อนนะครับ นะ โอเคนะครับหมึกบินเจ้าอยู่ไหนหมึกบิน นะครับ มาหมึกบินใช่ไหม หมึกบินพร้อมที่จะมาสถิตในไอดีหลักหรือเปล่านะครับ นะขอแจ้งเกิดกันเลยนะครับนะไปไม่รอช้านะครับ มีอยู่เท่าไหร่สามสิบใบโอ้ยเข้าตู้ผิด มานะครับมา มา ไปโอเค เผื่อว่านะครับนะอ่า เผื่อว่าเราจะได้คู่กันนะครับนะโอเคนะครับลงทุนงบน้อยๆออกมาโอ้โหจะมาทำไม นะ อันตราลีโอนาร์ดมาทำไมนะครับ ไปเลยครับ นะกบอะไรนะเขาเรียกว่ากบไฮเปอร์นะพร้อมนะครับไม่ต้องห่วง ไป เอ้ย ดูท่าแล้วไม่ค่อยดีนะครับ ยี่สิบใบพอนะนะครับผมค่อยไปนอกรอบ มีอยู่สามสิบจัดไปยี่สิบพอครับ ข้างล่างด้วยก็ได้เอา เผื่อว่าจะออกมาได้พรสวรรค์เพิ่มหรือได้อาเนียมาเป็นรางวัล นะครับนะ ไป ออกมาครับอ้าปากมาไป ข้างบนสองรอบข้างล่างสองรอบก็แล้วกันนะโอเคนะครับนะ ดูกันนะครับ เฮ้ยอืมจบแล้วครับ ก็ สรุปนะครับนะตอนนี้นะครับทั้งสาม ไอ ดี ยังไม่ได้รับนะครับในส่วนของ อ่าเจ้าหมึกนะเจ้าหมึกบินนะครับ นะพนักงานส่งไปรษณีย์ธาตุแสงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะไม่ได้ก็ ตัวที่มีอยู่ก็ถือว่า เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับนะทุกคนนะ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาจนกระทั่งถึงตอนนี้นะนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าใครได้ นะในงบเท่าไหร่กันบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับนะก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ